ครับ สวัสดีครับยามมื้อแลงเนาะอืมหลังจากที่เผาถ่านมาแล้วก็ใส่ไม้ใหญ่จักหน่อยหนึ่งเอ่อก็คือบอกพี่น้องไปแล้วหลังจากไล่แก๊สออกมาแล้วมันสิไหม้มันสิไหม้เบิดบ่ท่อนใหญ่ๆนี่ใหญ่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน อืมเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเตาก่อนนะครับหยุดวิดีโอก่อนครับบัดนี้มาเบิ่งนำกันนะครับนะเบิ่งถ่านที่ว่าไม้ใหญ่ที่ผมบอกอืมอ่านี่ครับไม้ใหญ่ๆนี่ครับนี่ท่อนใหญ่นี่จะเป็นถ่านครับว่าอืมก็เป็นรอยแตกครับอาจจะสุกสุกอาจบ่เบิดครับบ่เบิดอืมสุกบ่เบิดว่าไม้มันใหญ่เฮาบ่ได้แต่เฮาเลยปาดอ่าเลยปาดเข้าไปให้มันถึงแกนในมันสุกเบิดเด้อันนี้สรุปแล้วถ้าไม้ใหญ่ขนาดนี้จะสุกจะบ่สุกครับ อันนี้รุ่นนี้สุกอยู่ครับรุ่นจะมีอีกเอออันนี้ก็นี่ครับสุกสุกเบิดอยู่อืมแต่ตัวใหญ่นี่บ่เบิดครับการันตีว่าบ่เบิด <laughs> ต้องได้ผ่าครับต้องได้ผ่าครึ่งเออตัวนี้คือต้องเอาเลื่อยผ่าเข้าไปนี่ครับรุ่นนี้นะอ่ารุ่นนี้คือที่ผมเอาเผานี่รุ่นแต่รุ่นนี้เราต้องเอาเลื่อยผ่านี่ครับผ่ามันถึงแกนในมันผ่าให้เป็นร่องไปอืมจังสิสุกเบิดครับไม้ใหญ่ถ้าไม้น้อยรุ่นนี้ครับรุ่นนี้สุกเบิดครับรุ่นนี้เออแต่รุ่นใหญ่ต้องผ่าครับรุ่นใหญ่จะบ่สุกเบิดหนึ่งไล่แก๊สก็ไล่แก๊สก็บ่สุกเบิดครับไล่จนเบิดแก๊สก็บ่สุกเบิดเพราะว่าหยังมันนี่กันตัวตัวนี้ได้ครับตัวนี้สุกเบิดตัวนี้ยังท่อนเดียวนี่ครับอืมท่อนนี้ท่อนนี้คือบ่สุกเบิดครับท่อนนี้อืม สรุปแล้วเหลืออยู่หนึ่งท่อนที่บ่สุกบ่เบิด เออถ้ายุบลงถึงขนาดนี้แล้วก็ข้างล่างก็สุกเบิดคือกัน เออเพราะข้างล่างผมเอาไม้ฮอง ไม้ฮองมันบ่มีตะแกรงพอบ่มีตะแกรงก็ เอ่อเหล็กปิ้งเก่าจั่งซี้ครับ เอาไม้ฮองแล้วเหล็กปิ้งเก่าวาง เออเหล็กปิ้งเก่าวางวางแล้วจั่งเอาไม้ลง เออจั่งเอาไม้ลงใส่ใส่นี่ใส่ถัง เออ เที่ยวนี้ยุบลงหลายครับเที่ยวเที่ยวก่อนจะบ่ยุบหลายปานนี้ เที่ยวนี้ยุบลงหลายแสดงว่าข้างล่างก็สุกเบิดสุกด้วยกันเบิดคือกัน เออ สรุปครับไม้ใหญ่ครับเออ ว่าไม้ใหญ่นี่ต้องได้ต้องผ่าก่อนครับ อ่าผ่าครึ่งอืม จั่งสิสุกเบิด ถ้าเราหุ้มฉนวน ไอ้กันความร้อน เอ่อเซรามิกไฟเบอร์นี่ใหญ่ก็สุกครับ อันนี้สังกะสีนี่ เก็บความร้อนบ่ได้ครับ เก็บความร้อนบ่ได้ถึงขนาดนั้น เอ่อเพราะฉะนั้นแล้วว่าถ้าเราสิเฮ็ดเตาแนวนี้คือ มันต้องหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ เอ่อไม้จะสุกเบิดทั้งก้นเลยครับ เนี่ยนั่นแหละครับ เอาเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ซึ่งส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ